มาแล้วครับผมเจ้าปู่บอมปึ๊บมาแล้วจังหวะนี้ครับผมเข้าตู้ก่อนเลยฮะ จัดไปครับผมลุยกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมสวัสดี14คนด้วยนะครับถึงเวลาเปิดเจ้าบอมแล้วนะฮะจัดไปผมตัวแรกเป็นลิลลี่ครับผมเจกจี้หัวนมนะฮะต่อมาเป็นแครันโคครับผมทรงผมเท่ใส่แต่วิกนะฮะต่อมาเป็นพวกใต้ดินทรงพลังนะครับ <coughs> นะครับโทษทีสำรักครับต่อมาเป็นมนุษย์กบครับผมส่วนมากเอาไปทอดนะฮะลบมาแล้วครับเป็นปลาชิโน่ครับผมนะต้อนรับวันใหม่ด้วยปลาชิโน่สักแก้วนะฮะซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกที่ไม่เคยมีมาก่อนครับผมแล้วมาเลยครับโจซี่ครับผมแหมไม่ได้ต้องการเลยนี่ครับเอาละครับผมเอทีเชียนแมนครับผมจัดไปฮะ โอเคครับผมต่อมาเป็นการ์ดอัญเชิญจำกัดครับผมมาแล้วนะปู่บอมนะครับเราใส่ตัวนี้ไปก่อนเลยครับ2ชุดครับสำหรับไอ้น้องบอมตึบตึบเอ้ยน้องแบงครับ <laughs> น้องแบงพูดผิดแล้วผมเปิดมาชุดแรกครับด้วยความยินดีครับผมโอ้ my god ครับนักมายากลครับผมนะเอาเรื่องว่ะโอ้โหแล้ว double มาเลยครับสุดยอดสเตียรอยด์ biceps กิไอคิงครับผมนะของฉันสำเร็จแล้วนะครับพวกเคเกาครับผมเดี๋ยวพี่ใช้ trick ให้กับน้องแบงสักนิดหนึ่งนะครับจัดไปครับอีกหนึ่งชุด ฮ่าโฮฮ่าโฮฮ่าโฮลำบากแล้วครับเป็นเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบครับผมบอลทองครับผมนะโอเด้นบอลจัดไปครับผมมาถึงเวลาแล้วครับผมสำหรับตั๋วดำของเราที่ของเรานะครับมีอยู่ว่านะครับเปิด1ใบไปก่อนให้เหลือ9ครับผมแล้วจัด10ใบเรื่อยๆครับผมนะนี่เป็นทริคที่บอกว่าเลยว่าได้ทุกครั้งเลยนะฮะไม่รู้จะได้อีกหรือเปล่าไปลองดูกันฮะ
โอเค
จัดไปครับทุกคนเตรียมตัวครับ3 2 1จัดไปชุดแรกครับไปครับสำหรับบอมโหโหลดนานมากครับจังหวะนี้หรือว่าจะได้เลยครับผมเป็นไปได้หรือเปล่าเป็นไปได้หรือเปล่าเป็นไปได้เลยอ้าวพวกเราคือมนุษย์โลกที่แท้จริง แม่ ปีศาจใต้ดินครับผมโอ้โห มาแล้วครับ1ตัวนะครับทุกคนอย่าเพิ่งท้อแท้และสิ้นหวังนะครับ มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับแล้วไปชุดที่2ครับ มาเลยครับเป็นฮีโร่คลาสเอที่ปรากฏตัวในตอนนี้นะครับขอฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะครับเป็นสติกเกอร์นะครับกับสาหร่ายที่อยู่บนหน่อไม้นั่นเองนะฮะโอ้ my god นะฮะ ว้าว โอเค2ชุดผ่านไปครับไวเหมือนโกหกนะฮะไม่เป็นไรเราจะโก7โก8กันเลยชุดที่3ครับไปเลย ยาฮูจะออกมา SR โอ้โห แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปนะครับโอ้ my god สปริง มัสแตงอีกแล้ว มันบอกว่าอย่าเพิ่งได้ใจไปนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งว่าจะไม่ได้นะครับวันนี้17คนด้วยครับฝากกดไลค์ด้วยนะโอเคพร้อมแล้วนะครับไปอีกชุดครับไป อุ้ยเอาละครับเริ่มใส่มาแล้วใครกล้าขยับตัวจะเผาให้เป็นจุนนะฮะบูไฟเซอร์ครับผมโอ้ my god เอาละครับผมเหลือ2ชุดสุดท้ายครับสำหรับ ID ของน้องแบงนะครับอย่างน้อยขอ SR ออกก็พอใจแล้วนะครับไปครับผมชุดที่5จงออกมาโอ้ my god อย่ามาเกะกะครับผม น่าจะไม่ใช่คนจีนนะฮะเพราะส่วนมากคนจีนจะชอบลื้อนะฮะแต่นี่บอกแค่เกะกะก็รู้สึกไม่ดีแล้วในทางจะเป็นคนอื่นจัดไปครับชุดสุดท้ายมาสีทองจนออกมาสี <laughs> พี่ขอโทษด้วยแบงค์นะครับแบงค์ต้องไปหาเพิ่มนะครับไม่ออกเลยครับผมแม่